สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยค่ะ ยังคงนำภารกิจต่างๆของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยนะคะ มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบ ถึงการลงพื้นที่ไปปฏิบัติหน้าที่ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ เราจะลงกันไปในพื้นที่ใดและปฏิบัติภารกิจด้านใดเชิญติดตามค่ะ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ของหน่วยได้จัดประชุมประชาคมหมู่บ้าน ร่วมกับผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่น และประชาชนในพื้นที่ ตำบลจระเข้เผือก โดยรับฟังความต้องการและรับทราบปัญหาของชุมชนอย่างแท้จริง เพื่อที่จะนำข้อมูลไปจัดทำแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ 2567 ณ ศาลาประชาคม บ้านทุ่งทองพัฒนาหมู่ที่ 10 ตำบลจระเข้เผือก อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไปนะคะ จะลงกันไปในพื้นที่สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 55 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดบรรเทาสาธารณภัย นำรถยนต์บรรทุกน้ำขนาด 9,000 ลิตร ไปแจกจ่ายน้ำสำหรับใช้อุปโภคบริโภคจำนวน 1 เที่ยว ที่วัดป่าบ้านโนนชาติ ตำบลบ้านเป้า อำเภอเกษตรสมบูรณ์ เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนนะคะ ซึ่งในขณะนี้ถือว่าอำเภอเกษตรสมบูรณ์กำลังประสบกับปัญหาภัยแล้งค่ะ โดยลงกันไปในพื้นที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินั่นเองค่ะ ก่อนจากกันนะคะ ขอให้ทุกๆท่านค่ะ ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดนะคะ เพื่อที่ทุกๆท่านและทุกๆครอบครัวคนในครอบครัว จะได้ปลอดภัยและห่างไกลจากโควิด-19 นั่นก็คือการเว้นระยะห่าง การสวมใส่หน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือบ่อยๆ และหมั่นตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย และอย่าลืมนะคะ สแกนแอปพลิเคชันค่ะ ไทยชนะ ในการสแกน QR Code เช็คอินเข้า เช็คเอาท์ออก แค่เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะห่างไกลจากโควิด-19 สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ